เซ่นพิษหมาเหล่าชัดเจนแล้วพายุลูกใหม่พุ่งเป้ากระทบไทย โดยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุที่จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยนะครับจากการคาดการณ์ของโมเดล ECMWF คาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ 24 ตุลาคมจะมีกลุ่มฝนที่มีการรวมตัวโดยการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองและจะมีการสะสมพลังงานและนะครับจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นหย่อมความอากาศต่ำกำลังแรงในช่วงวันที่ 14 ตุลาคมเวลาประมาณ 12 นาฬิกาบริเวณทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ด้านตะวันตกของฟิลิปปินส์ L1007 หลังจากนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างในวันที่ 24 ตุลาคมและจะเริ่มมีการสะสมพลังงานโดยการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองและจะพัฒนาตัวขึ้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและพายุโซนร้อนรวมถึงอาจจะพัฒนาตัวขึ้นจนถึงพายุใต้ฝุ่นได้ในอนาคต โดยหลังจากนั้น 25 ตุลาคม ก็จะเคลื่อนตัวมุ่งหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆคาดว่าจะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางในช่วงวันที่ 27 ตุลาคมโดยคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวลัดเลาะบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางมุ่งหน้าบริเวณเวียดนามทางตอนกลางเยื้องตอนล่างในช่วงวันที่ 28 ตุลาคมจะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามโดยนะครับล่าสุดจากการอัปเดตโมเดลในวันนี้ในด้านของตัวโมเดลจะให้พายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง บริเวณเมืองกวีเยินนะครับหลังจากที่เมื่อเช้านี้ในด้านของโมเดลให้เคลื่อนตัวขึ้นสู่บริเวณเมืองฟานเชียสก็เคลื่อนตัวขยับขึ้นอีกนะครับที่บริเวณเมืองกวีเยินประเทศเวียดนามทางตอนกลาง หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีผลกระทบต่อบริเวณประเทศเวียดนามตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ โดยจะเริ่มมีกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางเข้ามาก่อนในวันที่ 26 จนถึงวันที่ 27 ตุลาคมและหลังจากนั้น 28 ตุลาคมในด้านของพายุโซนร้อนหมาเหล่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามทางตอนกลางเยื้องตอนล่าง โดยจะมีผลกระทบทำให้บริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลางจนถึงตอนล่างมีฝนตกหนักมากในหลายพื้นที่และหลังจากนั้นจะเริ่มมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของบริเวณประเทศกัมพูชาด้านตะวันออกและบริเวณประเทศลาวทางตอนล่างในวันที่ 18 ตุลาคมในช่วงเย็นรวมถึงจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศกัมพูชาฝั่งตะวันออกประเทศลาวทางตอนล่างในวันที่ 29 ตุลาคมรวมถึงประเทศไทยแนวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษ อำนาจเจริญยโสธรรวมถึงบริเวณจังหวัดมุกดาหารในบางพื้นที่จากการคาดการณ์ของโมเดลในด้านของกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนต่อไป แนวบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์รวมถึงบริเวณจังหวัดขอนแก่น และมหาสารคามในบางพื้นที่ ขอให้เตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยนะครับในเรื่องของฝนที่จะเข้ามาในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ส่วนในด้านของการคาดการณ์ฝนในภาพรวม 21-30 ตุลาคม โดย 21 ตุลาคมนะครับจะเริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาบริเวณประเทศไทย มีลักษณะของการกระจายตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ จะเริ่มมีเข้ามาที่บริเวณภาคตะวันออกก่อน รวมถึงบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และจะค่อยๆกระจายตัวไปที่บริเวณอีสานทางตอนล่าง รวมถึงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน และหลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะเริ่มมีการกระจายตัวทั่วบริเวณประเทศไทย รวมถึง 22 ตุลาคม กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคเหนือทางตอนบน จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามานะครับ ส่วนในช่วงบ่ายของวันที่ 22 ตุลาคม กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ อีสานทางตอนล่าง ภาคเหนือ และหลังจากนั้นในช่วงดึกของวันที่ 22 ก็จะเคลื่อนตัวลงมาที่บริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างต่อไปนะครับ หลังจากนั้น 23 ตุลาคม ก็ยังจะมีกลุ่มฝนเข้ามาในช่วงกลางดึกคืนของวันที่ 22 ต่อคืนของวันที่ 23 ตุลาคม บริเวณภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หลังจากนั้น ในช่วงกลางดึกของวันที่ 23 ตุลาคม ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ และ 24 ตุลาคม 25 26 27 28 29 ตั้งแต่วันที่ 24 จนถึง 28 ตุลาคม กลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยจะลดลง และกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ในช่วงสายของวันที่ 29 ตุลาคมเป็นต้นไป และจะมีฝนตกหนักเข้ามานะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในหลายพื้นที่ ส่วนภาคอื่นๆ ไม่ได้รับผลกระทบนะครับ จากในด้านของพายุโซนร้อนหมาเหล่า จากการคาดการณ์ของโมเดลล่าสุด ถึงอย่างไรก็ตาม เราจะต้องจับตาในด้านของการเฝ้าระวัง รวมถึงนะครับ เส้นทางของพายุที่ยังไม่นิ่งในขณะนี้ ซึ่งจะมีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย ทุกภาคนะครับ ตั้งแต่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ตอนกลาง ตอนล่าง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ก็เป็นไปได้นะครับ เนื่องจากในระยะนี้ สภาพอากาศบริเวณประเทศไทย จะมีอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้จับตาในด้านของฝนที่จะเข้ามาในวันนี้ จนถึง 23 ตุลาคม และกลุ่มฝนจะลดลงตั้งแต่ 24 ตุลาคม จนถึง 28 ตุลาคม และหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมเป็นต้นไป กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลำดับต่อไปนะครับ และรวมถึงในด้านของการลุ้นในด้านของตัวพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยโดยตรงนะครับ สิ้นเดือนนี้ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน และเตรียมตัวรับมือในด้านของตัวพายุ รวมถึงสภาพอากาศหนาวเย็นที่จะเข้ามาในระยะนี้นะครับผม รวมถึงสภาพอากาศที่แปรปรวน เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหมบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันอย่างต่อเนื่อง หรือบริเวณพื้นที่ไหนฝนหยุดตกไปนานแล้วบริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีหมอกหมอกลงหนาจัดบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังรอน้ำรอฝนในการทำเกษตรกรรม อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ